ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมปีศาจแดงแพ้สิงห์บลูสุดดราม่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 เดอะแบกแห่งเดอะบริดจ์ นี่คือแฮตทริกแรกของโคพาเมอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกและเป็นประตูที่ 16 ของเขาแล้วในลีกฤดูกาลนี้ ขึ้นไปรั้งอันดับ 2 ร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล โดมินิกโซลันกี้จากบอร์นมัธและโอลี่วัตกินส์จากแอสตันวิลล่าตามหลังเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียง 2 ลูก เท่านั้นไม่พอพาลเมอร์ของเชลซีวัย 21 ปีกับอีก 334 วัน กลายเป็นผู้เล่นคนที่ 200 ที่ทำแฮตทริกได้ในพรีเมียร์ลีกและเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดอันดับ 3 ที่ยิงได้ 3 ลูกบวกในการเจอกับแมนยูไนเต็ดต่อจากโรเมลู ลูกากู และเดวิดเบลลี่ สำหรับสโมสรเชลซีนี่คือแฮตทริกครั้งที่ 29 ของพวกเขาบนเวทีพรีเมียร์ลีกมากสุดเป็นอันดับ 5 ร่วมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ สโมสรที่ผลิตแฮตทริกได้มากที่สุดคือ 1 ลิเวอร์พูล 2 อาร์เซนอล 3 แมนซิตี้ 4 แมนยูไนเต็ด 2 ต้อนรับไม่อบอุ่น เมสันเมาท์ย้ายจากเชลซีมายังโรงละครแห่งความฝันด้วยค่าตัวรวมทั้งหมด 60 ล้านปอนด์รวม add-on เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว เอริค เทน ฮากกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่าผมไม่คิดว่าเชลซีอยากขายเมาท์ออกจากทีม พวกเขาอยากเก็บเขาเอาไว้กับทีมต่อไปและเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาไปหลายครั้งแต่เขาต้องการก้าวไปอีกขั้นก็เลยตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพแมนยูไนเต็ดเขาเป็นเด็กจากอะคาเดมี่ของสิงห์บลูโดยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เชลซีไปเกือบ 200 นัดในทุกรายการทำไปทั้งหมด 33 ประตูกับอีก 37 แอสซิสต์ ตอนที่เมาส์ลงมาอบอุ่นร่างกายก่อนเกมที่คู่นี้จะเริ่มต้นขึ้นมีแฟนบอลบางส่วนโห่ใส่เขาแต่บางส่วนก็ปรบมือต้อนรับเขาและในช่วงที่เชลซีออกนำทีมเยือน 2-0 แฟนบอลเจ้าบ้านตะโกนเย้ยเมาส์ว่าเมสันเมสันสกอร์เท่าไหร่แล้วนะ เขาถูกส่งลงมาในนาทีที่ 86 พร้อมกับเสียงโห่จากแฟนบอลเจ้าถิ่นรวมไปถึงทุกจังหวะที่เขาสัมผัสบอล ตอนนี้เขากลายเป็นคนทรยศในสายตาแฟนบอลบางคนไปแล้วล่ะ 3. เต็มไปด้วยข้อผิดพลาดอีกครั้งแน่นอนว่าสกอร์รวม 7 ลูกและโอกาสยิงรวมกันทั้งหมด 47 ครั้งมันเป็นเกมที่ entertain ผู้ชมทางบ้านและแฟนบอลในสนามแต่หากเจาะลึกลงไปในรายละเอียดคงไม่มีผู้จัดการทีมคนไหน happy ประตูที่เกิดขึ้นล้วนเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดของทั้งสองฝ่ายแถมมันเป็นการพลาดแบบง่ายๆชนิดที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งอย่าลืมว่านี่คือเกมใหญ่เกมสำคัญและจำเป็นต้องลดข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุด ประตู 1-0 ของเชลซีผู้เล่นยูไนเต็ดเสียบอลในแดนตัวเองคอบี้ไมนูจ่ายบอลไปให้อเลฮันโด การ์นาโชแต่บอลดันย้อนหลังทำให้เชลซีตัดบอลไปได้แถมจังหวะนั้นดิโก้ดาโลวิ่งเติมขึ้นไปข้างบนทำให้พื้นที่หลังบ้านฝั่งซ้ายเปิด ประตู 2-0 ของเชลซีอันโตนี่ไปพลาดท่าให้มาร์กูกูเรยาจนทำให้ทีมเสียจุดโทษประตู 1-0 ของแมนยูไนเต็ดมอยเซสไกซิโดไปแจกโชคให้การ์นาโช ประตู 3-2 ของยูไนเต็ดเบอร์นัวบาเดชิลกองหลังเจ้าถิ่นพลาดเสียบอลเลยโดนทีมเยือนสวนกลับเร็ว ประตู 3-3 ของเชลซีดาโลเสียท่าให้โนนี่มาดูเอเก้กลายเป็นทำให้ทีมเสียจุดโทษ ประตู 4-3 ของเชลซีลูกทีมของเอริค เทน ฮากไม่มีสมาธิไม่ละเอียดจัดระบบเกมรับกันไม่ดีชี้นิ้วกันอย่างเดียว 4. ยูไนเต็ดจ่อทุบสถิติตัวเองจากความพ่ายแพ้ต่อทีมของเมาริโซ โปเชตติโน่ล่าสุดส่งผลให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไปแล้ว 12 เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ทาบฤดูกาล 2013-2014 และ 2021-2022 2013-2014 แพ้ 12 เกม 2015-2016 แพ้ 10 2018-2019 แพ้ 10 2021-2022 แพ้ 12 2023-2024 แพ้ 12 เหลืออีก 8 นัดสุดท้าย ปีศาจแดงไม่เคยมีจำนวนเกมที่แพ้มากขนาดนี้ในยุคพรีเมียร์ลีกหากพวกเขาแพ้อีก1นัดมันจะเป็นการแพ้เยอะสุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขา 5. โรคเดี้ยงตามหลอกหลอนไม่เลิกก่อนหน้านี้ลีสโดมาติเนสและวิกเตอร์ลินเดเลิฟ2กองหลังปีศาจแดงเจอโรคเดี้ยงเล่นงานและต้องพักอย่างต่ำเป็นเวลา1เดือน ล่าสุดดูเหมือนว่าราเฟล วารานและจอห์นนี่อีแวนเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครั้งรายแรกเล่นไปได้เพียง 45 นาทีของครึ่งแรกก่อนถูกเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งส่วนรายหลังถูกส่งลงมาแทนวารานแต่ลงเล่นไปได้เพียง 20 นาทีและถูกเปลี่ยนออกไป ยังไม่ชัวร์ว่าอาการบาดเจ็บของทั้งคู่ร้ายแรงแค่ไหนและจะฟิตทันเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้หรือไม่ณตอนนี้ผมยังไม่รู้ผมไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้หรอกเอริค เทน ฮากกล่าวสั้นๆถึงอาการบาดเจ็บของทั้งสองคน แมนยูเปิดปี 2024 เป็นทีมปล่อยให้คู่แข่งได้ส่องมากสุด 5 ลีกใหญ่ยุโรปในปี 2024 แมนยูไนเต็ดคือทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งได้ลองส่องในเกมลีกมากที่สุดเมื่อเทียบกับทีมต่างๆใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปหลังล่าสุดเพิ่งแพ้เชลซีแบบชอกช้ำ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งยิงใส่พวกเขามากที่สุดในบรรดา 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรปพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันลาลีกาสเปนเกาโชเซราอิตาลีและลีกเอิงฝรั่งเศสภายในปี 2024 หากนับเฉพาะเกมลีกจากจำนวนรวมถึง 225 ครั้งจากการเปิดเผยของออปต้าสื่อด้านบันทึกสถิติชื่อดัง ซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดมีปัญหากับเกมการเล่นในหลายจุดโดยในเรื่องของเกมรับนั้นพวกเขาเพิ่งเสียประตูให้กับเชลซีไปถึง 4 ลูกแถมในจำนวนนั้นยังเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 2 ประตูอีกจนทำให้แพ้ไป 3-4 ทั้งนี้นับตั้งแต่เข้าสู่ปีมังกรทองแมนยูไนเต็ดลงเล่นเกมลีกไปแล้ว 10 นัดแต่พวกเขาก็เปิดช่องให้คู่แข่งยิงใส่รวมแล้วถึง 225 หนโดยในจำนวนนั้นกลายเป็นประตู 17 ลูกขณะที่จำนวนประตูที่น่าจะเป็น Expected Goal หรือการที่คู่แข่งได้จังหวะยิงสวยๆจนมีโอกาสเป็นประตูสูงก็อยู่ที่ 21.6 ด้วยกัน ในกรณีที่นับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนั้นทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสยิงบ่อยรองจากแมนยูไนเต็ดได้แก่เบรนท์ฟอร์ดที่จำนวน 216 หน ตามด้วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่จำนวน 206 ครั้ง ในทางตรงกันข้าม ทีมที่เปิดช่องให้คู่แข่งได้ยิงน้อยที่สุดคืออาร์เซนอลเพราะพวกเขาปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้ยิงรวมกันเพียง 77 หนเท่านั้น ต้องแก้ให้ได้ริโอ เฟอร์ดินานด์ติงแมนยูไร้สมาธิในการเล่น เฟอร์ดินานด์เผยว่าสมาธิในการเล่นมีความสำคัญอย่างมากในช่วงท้ายๆของเกมแบบนี้ ผมรู้ดีว่าเกมแบบนี้มีหลายอย่างเกิดขึ้นได้ มีความกดดันอย่างมาก แต่ท่ามกลางความบ้าคลั่งและความวุ่นวายนะ คุณจำเป็นต้องมีคนที่กำลังเล่นได้ดีที่สุด มีสมาธิในการเล่นคอยชี้นิ้วสั่งการ มันจำเป็นต้องมีการผลักกันบ้าง ในช่วงท้ายเกมทีมที่ชนะได้ลูกเตะมุม ซึ่งพาเมอร์ขยับออกมาโดยไม่มีใครสังเกตเห็นเขาแม้แต่คนเดียว เขาถือเป็นตัวอันตราย นี่คือคนที่คุณควรจะต้องประกบให้มิดมากกว่าใครทั้งนั้นในสนาม แต่เขาขยับออกมาได้ง่ายๆ โดยที่ไม่มีใครเข้าไปจัดการสักคนเดียว จริงอยู่ว่ามันมีการแฉลบเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณมีสมาธิมากพอและมีความเป็นมืออาชีพมากพอแล้วนะ คุณก็จะเข้าใจว่าเขาไม่ควรจะได้อยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกโดยซ้ำ คุณจะปล่อยให้พวกเขามีโอกาสทองไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นในการเล่นระดับนี้แล้วนะ คุณก็จะโดนลงโทษอย่างเจ็บแสบ แมนยูไนเต็ดคงจะอยู่ในอารมณ์ที่ผิดหวังอย่างมาก และงานใหญ่ของเอริค เทน ฮากก็คือ การทำให้ทีมกลับมามีกำลังใจที่ดีให้ได้ มันเป็นเกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์หลายแบบ และนัดต่อไปพวกเขาต้องเจอกับลิเวอร์พูล เขาต้องหาทางทำให้ลูกทีมลุกขึ้นยืนอีกครั้งและกลับมามีแรงฮึดที่ดี มีความเป็นนักสู้อย่างเต็มที่ ที่จริงวันนี้พวกเขาแสดงให้เห็นถึงการสู้ที่น่าประทับใจแล้วนะ พวกเขาแสดงให้เห็นถึงบุคลิกที่ดี แต่พวกเขาขาดสมาธิในการเล่น ในช่วง 2 เกมหลังสุดพวกเขาเสียประตูหลังจากผ่านนาทีที่ 90 ไปแล้วเป็นจำนวนถึง 3 ลูกด้วยกัน นั่นบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่า พวกเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสมาธิในการเล่น นั่นคือเรื่องที่น่าเป็นห่วง พวกเขาจำเป็นต้องหาทางแก้ไขมันให้ได้ ซัดใส่ทีมรักวัยเด็ก โคพาเมอร์สุดปลื้มทำแฮตทริกแรกได้ แข่งวัย 21 ปีเผยว่าผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรานำไปก่อน 2-0 จากนั้นก็ทำพลาดแบบโง่ๆ แต่แล้วการทดเวลาบาดเจ็บเป็นจำนวน 8 นาที ก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น จากนั้นมันก็เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เราจำเป็นต้องพยายามที่จะชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และการชนะได้ด้วยแนวทางแบบนี้ ถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสุดๆ ตอนที่เราทำประตูจากลูกจุดโทษลูกที่ 2 ได้ เราก็มีกำลังใจดีขึ้น เราเห็นว่าผู้จัดการทีมบอกว่ามันยังเหลือเวลาอีก 2 นาที และคิดว่าเราจะพยายามทำประตูชัยให้ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่เราทำประตูได้ ผมดีใจมากๆที่ทำแฮตทริกได้เป็นครั้งแรกกับการเล่นในระดับทีมชุดใหญ่ และที่จริงตอนยังเป็นเด็กนะผมเป็นแฟนบอลยูไนเต็ดด้วย ผมยิงลูกจุดโทษมาแล้วหลายต่อหลายครั้งและผมจะพยายามยิงไม่ให้พลาดแม้แต่ลูกเดียวการทำประตูได้ในนาทีสุดท้ายมันถือว่าบ้ามากๆผมดีใจสุดๆผมจะพยายามเล่นไปแบบนัดต่อนัดและแสดงให้แฟนบอลเชลซีเห็นว่าผมมาที่นี่เพื่ออะไรซึ่งนั่นคือการเล่นฟุตบอลให้เต็มที่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ